สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ มาวางแผนเทรดทองคำกัน มาดูที่ time frame สี่ ชั่วโมง เดี๋ยวขยายนิดนึงนะ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเขายังเป็นขาขึ้นแข็งแกร่งนะครับ ทุกครั้งที่เขาขึ้นมา เขามักจะมีการพักตัวบ้างนะ พักตัว ขึ้น นะครับ แล้วก็มีการพักตัว เมื่อวานก็มีการพักตัวเป็นแท่งเทียน แดงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าการพักตัวในระดับ time frame สี่ ชั่วโมงตอนนี้มันก็กินระยะทางค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ สามสิบ เหรียญขึ้นไปนะครับ ทีนี้ถ้าเขาไปต่อเนี่ยเราก็จะวัด ระยะทางจาก สวิงล่าสุดที่เขาเกิดขึ้นนะครับ ตรงแถว สี่พันเก้าสิบ จนถึง สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยว่าเขาจะไปต่อได้ ประมาณ เท่าไหร่แล้วเขาจะเกิดการพักตัวอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นฟิโบอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด นะ สี่พันสองร้อยสามสิบห้า กับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ นะก็อยู่ประมาณนี้นะครับเขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะพักตัวได้นะก็เป็น ระดับราคาอยู่ที่ทบทวนอีกทีนึงนะ สี่พันสองร้อยสามสิบห้า ถึง สี่พัน สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วกันตัวเลขกลมๆนะก็อาจจะมีการพักตัวได้ครั้งหนึ่งทีนี้เวลาเขาพักตัวถ้าสมมุติใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาจะทำโครงสร้างราคาใหม่เขาก็มักจะพักตัวลงมา ใช้แนว inducement นะแนว inducement ล่าสุดที่จะเกิดขึ้นถ้าเขาเบรกทำ all time high ใหม่เนี่ยก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ สมมุติว่า ถ้า ราคาทำ all time high ใหม่ไปชน Fibo หนึ่งร้อยหกสิบแปด ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบห้า เนี่ย แล้วเขาจะย่อตัวทำโครงสร้างราคาใหม่เขาก็จะลงมาเคลียร์ liquidity ใต้ inducement ตรงบริเวณนี้เนาะซึ่ง ไอ้ตรงจุดนี้แหละเราก็จะหาโอกาสที่จะ ถ้าคนที่จะยังย่อ buy ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะใช้ แนวรับที่อยู่ใต้ inducement สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะซึ่งใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันก็มีแนว order block แต่ว่ามันไม่ค่อย จะสวยเท่าไหร่นะเราก็ให้ไว้ก่อนละกันหรืออ่าถ้าใครจะประหยัด พื้นที่หน่อยเพราะถ้าเป็น order block มันจะกว้างมากก็ใช้ ตัวแท่งที่มันเป็นแท่งตรงนี้นะแท่งคล้ายๆ doji นะแต่ไม่ใช่ doji นะครับมันยังมีเนื้ออยู่บ้าง อ่ะเราก็ให้ไว้ก่อนนะสำหรับ แนวรับของ time frame สี่ ชั่วโมงขยายดูนิดนึงนะครับเป็นแท่งนี้นะ ปึ๊บ อ่ะโอเคแท่งนี้เขากว้างประมาณเท่าไหร่ สี่หนึ่งสามสี่ ถึง สี่หนึ่งห้าสาม นะครับ อ่ะ ก็ กว้างพอสมควรแหละ เพราะว่า คือเขา เดินทางค่อนข้างไกลนะ เวลาเขาขึ้นเขาขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะนะ ขึ้นไปเรื่อยๆ กว่าจะสวิงหนึ่ง หรือว่ากว่าจะทำแท่งเทียนหนึ่งเนี่ยมัน อ่า ค่อนข้างที่จะกว้างนะ ตอนนี้ แนวรับของ Time Frame สี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สี่หนึ่งสามสี่ ถึง สี่หนึ่งห้าสาม ถ้าราคา ย่อลงมาต่ำกว่า inducement เราก็ใช้ อ่า demand zone เนี้ยในการที่จะ buy ได้ แต่ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่า ช่วงนี้เวลาเขาย่อเขาค่อนข้างที่จะย่อแรงนะครับ เราก็ต้อง มี stop loss ไว้เสมอนะ ไม่ว่าจะเป็นโซนแข็งแรงขนาดไหนเราก็ต้องมี stop loss เอาไว้นะครับ อ่ะ time frame สี่ชั่วโมงจบเนาะ ไปดู time frame หนึ่งชั่วโมง time frame หนึ่งชั่วโมงก็ เช่นเดียวกันเวลาเขา ทำสวิงนะครับ อ่ะ สมมุติว่าเขาขึ้นมาเขาจะพักตัวทำสวิงเนี่ย ส่วนมากเขาก็ลงมาใช้ liquidity ล่าสุดนะครับ อ่า เมื่อวานนี้เขาก็มาใช้ตรงแถว ที่เราทำ liquidity ไว้ก็คือแถว สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะ พอเขา ลงมาเคลียร์ liquidity เสร็จเขาก็มีโอกาสที่จะ rebound กลับต่อขึ้นไปได้นะ ถ้า time frame หนึ่งชั่วโมงในเช้านี้เขาทำ all time high ใหม่ ก็จะเข้าแผนเดียวกันกับ time frame สี่ชั่วโมงก็คือ ถ้าเขาเบรกขึ้นไปอ่ะเราก็ตีสวิงแต่เราตีสวิงล่าสุด แบบนี้นะของ time frame อ่า หนึ่งชั่วโมง น่าจะเป็นสวิงเดียวกันกับ time frame สี่ชั่วโมงแหละ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าถ้าไปต่อก็จะเป็น สี่พันสองร้อยสามสิบห้า แล้วก็ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าสมมติเขาชน ทั้งสองแนวเนี้ยนะครับ แล้วย่อลงมานะ ย่อลงมาผมคิดว่า แนวรับจะเป็นแนวรับเดียวกับ time frame สี่ ชั่วโมง ก็คือ demand zone ของแท่งตรงนี้อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด โซนมันจะแคบกว่า time frame อ่า สี่ ชั่วโมงนิดนึงนะครับ เราก็ใช้โซนนี้ในการที่จะ buy ได้ แต่ต้องมี เอส แอล ไว้แน่นๆนะ เพราะว่า ช่วงนี้อย่างที่บอกเวลามันลงมันลงแรงเนี่ย สังเกตดูนะ เวลามันลงมันลงแรงนะครับ ถ้ามันลงแล้ว พวก demand zone เอาไม่อยู่ มันก็จะลงต่อไปอีกนะ ทีนี้เราใช้โซนนี้ในการ buy ก็ต้องมี stop loss ไว้ก่อนนะครับ โอเค แผนของ time frame หนึ่งชั่วโมงก็คือว่าถ้าเขาทำ all time high ใหม่แล้ว ย่อกลับลงมาเราจะใช้แนว demand zone ตรงนี้ในการ buy ก่อนก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วนถ้า buy แล้วเขากลับขึ้นไปไม่ทำ high ใหม่ แล้วย่อลงมาหลุด low หลุด low อาจจะเป็น low ก่อนหน้านะ ถ้าเกิดทำ all time high ใหม่ low ที่สำคัญเนี่ยเขาจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราตีเส้นเอาไว้ก่อนนะครับ อืม นี่ low ตรงนี้ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ สมมุตินะ เช้านี้เขา rebound ขึ้นไปชน Fibo หกร้อยหกสิบจุดแปด สี่พันสองร้อยสามสิบห้า แล้วย่อลงมาที่ demand zone สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถึง สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย มันจะเกิดอาการที่เรียกว่าเกิด CHoCH ขึ้นก่อนนะครับ เกิด CHoCH ขึ้นก่อน แล้วถ้าสมมุติว่าเขา rebound ขึ้นไปไม่ผ่าน high แล้วย่อลงมาหลุดไอตัว demand zone ตรงนี้ที มันจะเกิด BOS นะครับ เกิด break of structure มันจะเป็นสัญญาณว่ามันมีโอกาสที่จะเริ่มเป็นการกลับตัวนะครับ อ่ะทีเนี้ยเราก็ต้องระวังนะไอ demand zone ข้างล่างเนี่ยใช้ได้แหละ แต่ว่ามันก็อาจจะทำให้เกิดอาการที่ว่าเด้งขึ้นไม่ผ่าน high อีกลงเกิด BOS ทีเนี้ยมันจะเป็นขาลงแล้วนะอ่ามันจะกลับตัวเป็นขาลงแล้ว เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองไปเล่นเด้ง sell นะครับ อืมนะโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ time frame หนึ่ง ชั่วโมง ถ้ามันเริ่มกลับตัวเราก็จะเปลี่ยนแนว แต่ตอนนี้มันยังไม่กลับตัวเนาะเราก็ย่อ buy ไปก่อน มาดูที่ time frame สิบห้า นาทีนะครับ สิบห้า นาทีก็เป็นกรอบเดียวกันกับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะ <laughs> แต่ว่าผมให้ low ไว้ก่อนจริงๆยังไม่ใช่ low นะ มันต้อง break high ขึ้นไปก่อนนะเบรก สี่พันสองร้อยสิบแปด ขึ้นไปก่อน มันถึงจะเกิด low ตรงนี้ผมตีเผื่อเอาไว้นะกรอบเดียวกันกับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงแหละ ก็คือขึ้นไปชน ขึ้นไปชน อ๋อ แต่นี้มัน มันเดี๋ยวนะ ผมตี Fibo ใหม่แป๊บหนึ่งของ time frame หนึ่งชั่วโมงน่าจะตรงนี้ไหมอ่าโอเค คนละกรอบกันนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงเขาตี Fibo จากตรงบริเวณนี้ นี่อยู่นี้ แต่ถ้าเป็น สิบห้า ทีผมก็จะตีจาก swing high กับ low ล่าสุดนะครับอ่าเราตี Fibo ใหม่ สิบห้า ที Fibo เขาจะสั้นกว่านะครับ โอเค ถ้าเป็นสวิงของ time frame สิบห้า นาทีเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เขาจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสอง อ่ะก็ใกล้เคียงกันนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงกับอ่าสี่ชั่วโมงเนี่ยเขาจะอยู่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าเขาขึ้นต่อก็มีโอกาสชนแนว Fibo อ่ะถ้าเป็น สิบห้า ทีระยะ false break จะอยู่ที่ สอง สี่พันสองร้อย สี่สิบ แล้วก็ระยะปกติจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นะ อันนี้เดี๋ยวเราคอยติดตามดูว่าเขาจะทำ all time high ใหม่ไหมในช่วงเช้านี้ ถ้าเขาทำปุ๊บเขาก็จะย่อลงมา ทีนี้ถ้าย่อลงมาเนี่ย ใน time frame สิบห้า นาทีเนี่ย แนวรับที่อยู่ใกล้สุด ไม่มีนะ ตอนนี้ไม่มี มันจะอยู่ต่ำกว่านั้นก็คือ เป็นที่เดียวกันกับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถึง สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบหก นะ โซนตรงแถวบริเวณนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ได้ให้ไว้ใน time frame สิบห้า นาทีเนาะ ต้องไปดูใน time frame ห้า นาทีแทน อ่ะ เดี๋ยวไปดู ห้า นาทีนะครับ เป็นตัวแทนของ time frame สิบห้า นาทีแล้วกัน ห้า นาทีกรอบราคาเขา บังเอิญว่าเมื่อวานนี้เขามีการลงย่อลงพักตัวนะ มันเกิด Change of Character ขึ้นมา แต่ผมคิดว่า เช้านี้ก็ มีโอกาสที่เขาอาจจะขึ้นไปทำ CHoCH ขาขึ้นได้เช่นเดียวกันนะ เพราะ time frame เล็กมันมักจะทำ CHoCH ไป CHoCH มาอยู่นะครับ ถ้าสมมติว่าเขาขึ้นไปทำ all time high ใหม่แล้วเขาย่อลงมาเนี่ย จะมีแนวรับใกล้สุด ก็คือ demand zone ที่ สี่พันสองร้อย ถึง สี่พันสองร้อยห้า เราจะใช้แนวนี้ในการรับ buy ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องมี stop loss ใต้โซนนะ โซนมันกว้างประมาณสัก ห้า เหรียญ เราก็ตั้ง stop loss ไว้ หนึ่ง เท่าของโซนนะ เผื่อว่ามันทะลุลงมานะครับ อ่าอันนี้เป็นแผนใน time frame ห้า นาที ถ้าเขาทำ all time high ใหม่เช้านี้แล้วเขาย่อลงมาตรงนี้ก็ใช้ buy ไปก่อนได้ แต่ถ้า buy แล้วมันโดน stop loss ผมคิดว่าน่าจะต้องไปดูแนวรับใน time frame สิบห้า นาทีกับ หนึ่ง ชั่วโมงไปเลยนะ โซนตรง บริเวณต่ำกว่า demand zone เนี้ยไม่สวย มันมี trend line liquidity รออยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดอาการแบบนี้ก็คือกวาดสภาพคล่องแบบลงมาแบบลึกๆได้เลยนะครับ อืมโอเค ตรงนี้ต้องระวังไว้ด้วย อ่ะเช้านี้น่าจะแผนประมาณนี้ยังเป็นย่อ buy อยู่ยกเว้นถ้า มันเกิด การกลับตัวใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงอย่างที่ผมแสดงให้ดูเมื่อกี้เราอาจจะต้องกลับมุมมอง แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เกิด เราก็ยังย่อ buy ย่อ buy ไปอยู่นะครับ วันนี้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวางแผนเทรดวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ